หมอโทรมาเรียกแล้วนะคะ ไปตรวจโควิดรอบที่สองมาแล้วนะคะ Merry Christmas ลูกสาววาดให้ Happy New Year วันแรกนะคะ ตื่นเช้าค่ะ ตื่นหกโมงนะคะ ตื่นครั้งแรกเนี่ยตีสองกว่านะคะ ก็คือเจ็ตแลกแต่ว่าพยายามนอนต่อแล้วก็มาตื่นอีกทีหกโมง แล้วก็คิดว่าไม่นอนแล้วค่ะ ตื่นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องวัดไข้ส่งไปให้ทีมแพทย์นะคะ ก็เลยมาถ่ายแสงแรกแสงตอนเช้านะคะ นี่คือวิวข้างล่างนะคะ เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆ แล้วก็วิวโรงแรม ฝั่งตรงข้ามโรงแรมเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ นี่นะคะ ห้องพักเพื่อนบ้านก็ตื่นเช้ากันทั้งนั้นส่วนมากในไลน์กลุ่มเขาก็นอนไม่ค่อยหลับกันนะคะ เพราะว่าเจ็ตแลกแล้วก็เวลามันโซนเวลามันต่างกันนะคะ ยังปรับตัวยาก
It's gonna be alright. How can you tell? Yeah, yeah. I feel it in my heart. Yeah, yeah. It's gonna be okay. Yeah, yeah. The sun is shining bright.
ค่ะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่ สาม ของการกักตัว State Quarantine ของ Wora นะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะทางทีมแพทย์นะคะ เขาก็ได้แจ้งมาในไลน์กลุ่ม ให้พวกเรารู้ว่าให้เตรียมตัวที่จะไปตรวจโควิดนะคะ ซึ่งส่วนตัว Wora เนี่ยตรวจโควิดมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ ตอนอยู่อเมริกาก็คือไป test โควิด สอง ครั้งแล้ว แล้วก็ negative ทั้งสองครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการตรวจโควิดครั้งที่สาม พอตรวจเสร็จเนี่ยคาดว่าทางทีมแพทย์เขาก็จะแจ้งนะคะว่าเราผลเป็น บวกหรือลบคือติดโควิดหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนการไปตรวจโควิดนะคะ ให้เราเนี่ยรออยู่ที่ห้องนะคะ เวลานัดหมายก็คือว่า เก้าโมงเช้าทุกคนต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เตรียมพร้อมแล้วทางทีมแพทย์เขาจะโทรมาเรียกทีละห้องนะคะ ให้ลงไปทีละสองคนนะคะ ให้เราสวมหน้ากากออกไปจากห้องแล้วก็ลงลิฟต์ไปสองคนในลิฟต์หันหลังชนกันนะคะ แล้วก็ลงไปเสร็จก็คือเปลี่ยนหน้ากากอันใหม่ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ จากนั้นก็ทางทีมแพทย์พยาบาลก็จะมาตรวจโควิดให้เรา ตรวจเสร็จแล้วก็คือให้ขึ้นห้องทันที ห้ามแวะที่ไหน ห้ามเข้าห้องน้ำ ห้ามอะไรเด็ดขาด สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หมอโทรมาเรียกแล้วนะคะ ไปตรวจโควิด สวมหน้ากากมัดผม เตรียมไปตรวจโควิดค่ะ มาอัปเดตการตรวจโควิดนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง ก็ไปตรวจเนี่ย รู้สึกว่าพยาบาลมือหนักมากอะค่ะ เขาพอนั่งไปถึงเนี่ย เขาก็เอา อ่า ไม้พันก้านสำลีแหย่เข้าไปในจมูกเลยนะคะ แหย่แรงมากอะค่ะ ก็เจ็บนิดนึง แต่ว่าเขาก็จะแหย่ไม่ลึกเท่าที่อเมริกานะคะ แล้วก็กวาด อ่า เขาป้ายเอาน้ำลายเนื้อเยื่อตรงแถวกระพุ้งแก้มเราไปด้วยนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากไม่ทันตั้งตัว ส่วนผลจะเป็นยังไงก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่าเราจะติดหรือเปล่า หรือว่าในทีมเราเนี่ยมีใครจะติดโควิดไหมนะคะ เช้าวันที่สี่ของการกักตัวแล้วนะคะ ประมาณหกโมงเช้านะคะ ชมวิวริมระเบียงนะคะ เพื่อนบ้าน ก็มีเพื่อนจากกรุ๊ปเดียวกันนะคะเนี่ย ตื่นเช้ากันทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็คือยังปรับเวลากันไม่ค่อยได้นะคะ บางคนก็คือกลางคืนก็ทำงานด้วยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ จากระเบียงห้อง เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ตรงนั้น แล้วก็ Family Mart นะคะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยค่ะ กิจกรรมวันนี้
Be alright. It's gonna be okay. Yeah, yeah. Hey, hey, hey. Well, if at first you don't succeed, you better try, try again. Hey, hey, hey. Clenched fist can't plant a seed. Just open up your hands, it's gonna be alright.
วันนี้กักตัววันที่หกแล้วค่ะ นับถอยหลังเหลืออีกแปดวัน ออกมาชมนกชมไม้ตอนสายค่ะ สั่งอาหารเมนูพิเศษไว้ค่ะ ตอนนี้เขามาเคาะห้องแล้วนะคะ ไปดูกันว่าเป็นอะไร นี่ เมนูพิเศษที่สั่งวันนี้นะคะ กุ้งเผา เผา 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 <laughs> แพ็คนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทางโรงแรมเขาไปซื้อมาสดๆนะคะ แล้วก็เผา ก็ต้องปิดประตูค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันคริสต์มาสค่ะที่เมืองไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง Wora ก็อยู่ระหว่างการกักตัวนะคะ เป็นคริสต์มาส quarantine นะคะ เห็นไหมคะ นั้นจะเป็นต้นคริสต์มาสที่ Wora หอบหิ้วมาจากอเมริกานะคะ เพื่อมาสร้างบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า วันคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงคริสต์มาส quarantine นะคะ ต้องอยู่ในห้องคนเดียวนะคะ แต่วอร่าก็ได้เตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆมาเพื่ออ่าเรียกว่าสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็จะมีของขวัญนะคะ ที่ลูกสาวให้มานะคะหนึ่งกล่องเดี๋ยวก็จะมาเปิดกันว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ของสามีหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็วอร่าก็ได้ให้ลูกสาวไปด้วยนะคะหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ของสามีได้ให้ลูกสาวด้วย ซึ่งลูกสาวก็ quarantine อยู่นะคะ แล้วก็อยู่กันคนละห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมา FaceTime กับสามีวอร่านะคะ ที่อเมริกาแล้วก็มีวอร่าแล้วก็ลูกสาวนะคะ เราก็จะมาเปิดของขวัญของพวกเรากันเหมือนเวลาที่เราอยู่ที่อเมริกาคริสต์มาสทุกปี แต่ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กันคนละประเทศคนละห้องนะคะ เราก็ฉลองคริสต์มาสด้วยกันได้นะคะ แล้วก็วอร่าก็ได้ให้ของขวัญกับสามีนะคะ ก็ห่อไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเปิดนะคะ ของวอร่ากับลูกสาวทิ้งไว้ให้เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้เราคุย FaceTime ข้ามประเทศ เดี๋ยวเนเน่แกะของขวัญวันคริสต์มาส
อ๋อซ้อนค่ะ
<laughs> อันนี้จากใคร จาก daddy
อ่านออกก็ได้อ๋อนี่
อะไรอะ
เลกกิ้งอาดิดาส
Oh, the legging, yeah.
<laughs>
The uh, Adidas leggings for you, Mika. Let's look, look, look in here. What is it?
ไม่ใช่ Dad แอบเปิดดูแล้วล่ะ
More paper,
Paper <laughs> yeah
paper,
for you paper towel
more paper,
toilet paper for you darling
paper.
<laughs>
Oh, new coffee pot. No, this is nice.
yeah
I like it.
นี้สามีให้นะคะ นี่ the pump นี่นะ <laughs> มันก็จะเป็นลูกบอลลูกใหญ่ๆใช้ออกกำลังกาย แล้วก็มี I hope I can do with this นี่ปั๊ม เดี๋ยวจะลองปั๊มแล้วเดี๋ยวมาโชว์นะคะ Thank you ที่รัก Thank you.
Love you.
Love you. And this this box from my daughter, <laughs> from Nene. Let's see <laughs> what she give me. อ้าว ชุดนอน พี่เจ ว้าวนาย <laughs> เขียนมาว่า ซักแล้ว She clean already she said
I wash already.
ตอนนี้อะไรอ่ะ
ลองแกะดู
Toilet
Yeah, when you
<laughs>
like
เอาไว้ฉีดดับกลิ่น <laughs> ไว้ฉีด เอาไว้ฉีดเวลาเข้าห้องน้ำ เพราะว่าชอบไปเข้าห้องน้ำลูกสาว <laughs> แล้วก็มันจะมีกลิ่น ลูกสาว นี่คือให้ของขวัญเอาไว้ฉีด อย่างน้อยวันคริสต์มาสถึงจะอยู่ในช่วงกักตัว อยู่ในช่วง quarantine นะคะ แต่ว่าก็มีอะไรที่แบบว่าดีๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ความสุขที่เราส่งให้กันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ยากลำบากนะคะ ทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ทั้งโรคระบาดนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ มาสร้างความสุขให้กันนะคะ ให้ความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ โดยเฉพาะในครอบครัวนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการสร้างกำลังใจให้เรามีแรงใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บรรยากาศวันคริสต์มาส ที่โรงแรมเลอบาหลีพัทยา กักตัววันคริสต์มาสนะคะ ช่วงเย็นๆวันคริสต์มาส แสงไฟสว่างไสวนะ หลายๆห้องก็เปิดประตูระเบียง ออกมาชมนกชมไม้ คล้ายๆว่าเป็นการฉลองวันคริสต์มาส นี่วอร่าก็มานั่งหน้าระเบียงค่ะวันนี้มีเมนูปลาเผาค่ะ เมนูพิเศษของทางโรงแรมนะคะ ให้เราสั่งกินเป็นมื้อเย็นค่ะ เซตนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท อืม น่าอร่อยมาก นี่มานั่งกินตรงระเบียงค่ะ สร้างบรรยากาศชิลๆ
It's gonna be alright. How can you tell?
Yeah, I feel it in my heart. Yeah, yeah, it's gonna be okay.
วันนี้นะคะ quarantine วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ อีก สี่ วันก็จะได้ออกจากที่กักตัวนะคะ แต่แต่ว่าต้องตรวจโควิดรอบที่สองค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะโทรให้ไปตรวจโควิดข้างล่างนะคะ รอบที่สอง ถ้าผลโควิดวันนี้ออกมาเป็นลบก็คือไม่เป็นไม่ติดโควิดนะคะ ก็จะได้ออกจากวันกักตัวนะคะ ในวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ แต่ ถ้าผลตรวจเป็นบวกก็ก็คงต้องไปรักษากันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปตรวจโควิดครั้งที่สองกันค่ะ หมอโทรมาตามแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องสวมหน้ากาก พร้อมค่ะ โอ้ย ไปตรวจโควิดรอบที่สองมาแล้วนะคะ โอ้เจ็บจมูกเลยค่ะ หมอแหย่แรงมากแล้วก็ควงแบบเร็วมากแล้วก็แรง ตอนนี้ก็ลุ้นนะ <laughs> ลุ้นรอผลโควิดรอบสองว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
It's gonna be alright. Yeah, yeah. How can you tell? Yeah, yeah. I feel it in my heart. Yeah, yeah. It's gonna be okay. Yeah, yeah. The sun is shining bright onto another day.
Happy New Year!
Yeah, yeah. It's gonna be okay. Yeah, yeah.
นี่ค่ะ การเฉลิมฉลองปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของ Wora ในห้อง quarantine คือพรุ่งนี้จะออกจากการกักตัว ตอนนี้ก็คือจัดกระเป๋าค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นอิสระจากการกักตัวค่ะ และนี่ก็ที่ระเบียงห้องค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้เหยียบผืนแผ่นดินไทยแล้วนะคะ เราไปเหยียบที่สุวรรณภูมิมา พรุ่งนี้ก็จะได้เหยียบผืนแผ่นดินไทยจริงๆนะคะ
It's gonna be alright. Yeah, yeah. How can you tell? Yeah, yeah. I feel it in my heart. Yeah, yeah. It's gonna be
วันนี้นะคะ Wora ได้ออกจากที่กักตัวแล้วนะคะ ก็คือกักตัวครบ สิบสี่ วัน แต่ถ้ารวมถึงวันที่เข้ามาพักนะคะ วันแรกแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็คือเป็นวันที่ สิบหก นะคะ เราพัก สิบห้า คืน สิบหก วันค่ะ ก็วันนี้วันที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันปีใหม่ เป็นวันดีค่ะ Wora จะได้ออกจากที่กักตัวแล้วนะคะ เป็นอิสระแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ จะมีคนมารับค่ะ อันนี้เป็นสภาพห้องนะคะที่จะต้องจัดให้เรียบร้อยเพื่อคืนกับทางโรงแรมนะคะ เราต้องทิ้งขยะทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ไม่เหลืออะไรเก็บไว้นะคะ นอกจากทรัพย์สินของทางโรงแรมนะคะ นี่นะคะ กระเป๋าของ Wora เยอะมากค่ะ <laughs> ใบใหญ่ยักษ์สอง แล้วก็ใบใหญ่กลางสองนะคะ เป้หนึ่งใบ แล้วก็มีงอกมาด้วยค่ะ ถุงอีกหนึ่งใบนะคะ แยกเอาไว้ค่ะ เป็นของฝากแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นต้องใช้นะ นี่นะคะ ห้องนี้ที่โรงแรมเลอบาหลี วันนี้จะต้องจากกันไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคะ ก่อนจะออกไปเนี่ยก็คือต้องเปิดม่านเปิดประตูทุกอย่างทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะทิ้งห้องไว้อย่างนี้นะคะ หนึ่งวันแล้วก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ ระเบียงแสนรักของเรา วันนี้ท้องฟ้าดูสดใสเป็นพิเศษค่ะ ก็จะได้ออกไปแล้ว แม่บ้านกวาดขยะอยู่ข้างล่าง อืม วันนี้อากาศก็จะเย็นลงนิดหนึ่งด้วยค่ะ วันที่หนึ่งมกราคมนะคะ วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
It's gonna be alright. Yeah, yeah. How can you tell? Yeah, yeah. I feel it in my heart. Yeah, yeah. It's gonna be okay. Yeah, yeah. The sun is shining bright onto another day. Yeah, yeah. It's gonna be alright. Yeah, yeah. It's gonna be okay.
Yeah, yeah. Hey, hey, hey. Well, if at first you don't succeed, you better try, try again. Hey, hey, hey. Clenched fist can't plant a seed. Just open up your hands, it's gonna be alright. Ooh, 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 ooh.